ขอบคุณคุณเวนิกาค่ะ
นักข่าวพลเมืองคุณพัฒนะพิมพ์แน่นนักข่าวพลเมืองนครพนมโฟกัสนิวส์ติดตามวิถีเกษตรของชาวบ้านโพนงามอำเภอเมืองนครพนมนะครับที่ช่วยกันลงแขกดำนาเพื่อลดต้นทุนค่าจ้างแรงงานครับ
เมื่อเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูก เกษตรกรหลายพื้นที่เริ่มปักกล้าดำนากันแล้วนะครับ เช่นเดียวกับที่บ้านโพนงาม ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม แต่ชาวบ้านที่นี่ยังมีวิธีการลงแขกแลกแรงกันแทนค่าจ้าง โดยคนในชุมชนจะมาช่วยกันทำนา เป็นวิถีของชุมชนที่สืบต่อกันมาครับ
แต่แต่ออกมาเฮ็ดเองแต่นั่นก็สี่สิบ นี่ก็สี่สิบกว่าปีแล้วก็เฮ็ดมาตลอด
ก็คือบ่ได้จ้างเงิน
บ่จ้ะ
ช่วยกันนั่นเลยมีแต่
เอื้อยน้องเรามีแต่ช่วยกัน ไปช่วยผู้นั้นช่วยผู้นี้ ดำผู้นี้ทุ่งนี้แล้วก็มาก็มาดำช่วยช่วยกันแต่ละทุ่งไป คือบ่ได้จ้างหยัง
คันเป็นภาษาบ้านเฮาก็นาวานกัน นาวาน คือคือแม่นี่ไปซอย คือน้องนี่มาซอยแม่นี่สองมื้อแม่ก็มาซอยน้องสองมื้อคันมาไปซอยสามคน แม่ก็มาซอยสามคน เอาคนละแรง
ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ไม่ใช่แค่เรื่องการเติมแรงในการทำนาเท่านั้น แต่หากสมาชิกในชุมชนมีปัญหาเดือดร้อน ชาวบ้านก็จะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อหาทางออก อย่างเช่นหากผืนนาใครน้ำท่วม ข้าวปลาได้รับความเสียหายไม่ได้ผลผลิต ผู้ที่ได้ผลผลิตเยอะก็จะนำข้าวไปแบ่งปันกันในชุมชน เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้น
พละคนหน้าหลายผู้ละสิบไร่เศร้าไร่ก็ ไปจนแล้วไปเลย ซอยกันจนแล้วอะ พละคนผัดทึ่งเถื่อผลตกผลผลิตมาน้ำท่วมเลยจ้ะ น้ำท่วมผลผลิตบ่ดีไปสิ คือไปสินี่สมมติมาคันน้ำมานี่มันท่วมนี่ ข้าวมันได้น้อย เฮากะ ผลผลิตเก็บเกี่ยวมันก็ได้น้อย กับบัดข้าวอันขึ้นเล้าขึ้นยาแล้วก็กินไปเรื่อยๆจนฮอดยามนี้เดี๋ยวข้าวบ่พอกินเฮาก็แบ่งกันกิน มันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งได้ เพราะว่าเฮาบ่ดิ้นรนอย่างหลาย ยามนาเฮาก็เฮ็ดนา ยาม ดำนาแล้วคันเวลาว่างก็ ผู้ไปทำงานก็ไป หาเงินซื้อปุ๋นซื้อปุ๋ยมาใส่
พัฒนะ พิมพ์แน่น นักข่าวพลเมือง นครพนมโฟกัสนิวส์ รายงาน